สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มิ้วจะชวนมาทำคุกกี้ช็อกโกแลตอร่อยอร่อยฉบับทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้าน ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่มิ้วกันด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกเตรียมชามผสมใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว แล้วก็เนยเค็มละลายค่ะ นำเนยไปละลายในไมโครเวฟสักประมาณ สี่สิบ วินาที จากนั้นใช้ตะกร้อมือตะล่อมให้ส่วนผสมพอเข้ากันก่อนค่ะ พอเข้ากันได้แบบนี้ตอกไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง แม่มิ้วใช้เบอร์หนึ่งนะ สามารถใช้เบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์สองก็ได้ค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาประมาณที่หนึ่งช้อนชา แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีได้แบบนี้นะคะ เราจะมาร่อนในส่วนของแห้งลงไป ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ ตามด้วยผงโกโก้ เบกกิ้งโซดา แล้วก็ผงฟูนะคะ เรียบร้อยก็เทใส่ส่วนผสมส่วนแรก แล้วก็ใช้ไม้พายตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ เราจะผสมให้เขาเข้ากันดีได้ประมาณแบบนี้เลย วันนี้แม่มิ้วจะทำคุกกี้ช็อกโกแลตที่ไม่ได้มีเฉพาะเนื้อแป้งคุกกี้นะ อยากให้มี texture มีความกรุบกริบนิดนึง ก็จะเพิ่มในส่วนของอ่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์หั่นเต๋าชิ้นเล็ก ตามด้วย white choc dark choc แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือแมคคาเดเมียที่จะมาตกแต่งหน้าคุกกี้ให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งสามารถใส่อย่างอื่นเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะคะ อ่ะพอเข้ากันแล้ว เราจะแรปพลาสติกแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาที ให้เขาเซ็ตตัวเพื่อสามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ หลังจากแช่ตู้เย็น สิบห้า นาทีนะคะ เขาก็จะเซ็ตตัวประมาณหนึ่งนะ เราสามารถที่จะตักปั้นเป็นก้อนได้ง่ายๆเลยค่ะ แม่มิ้วจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ตักออกมานำไปชั่งน้ำหนักให้ได้ประมาณ ห้าสิบ กรัม ซึ่งจะเป็นชิ้นใหญ่นิดนึง ขนาดไซส์แล้วแต่ชอบเลยนะคะ วันนี้จะอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็ในเตาอบให้ดูสองแบบ ใครมีแบบไหนก็อบแบบที่ตัวเองมีได้เลยนะคะ อันแรกเราจะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันก่อนนะคะ ใช้ไฟอบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นาที เตาแต่ละบ้านต่างกันหลังอบผ่าน สิบ นาทีให้เปิดดูอีกทีนึงนะคะ ของแม่มิ้วใช้เวลาอบที่ สิบห้า นาทีนะคะ ได้มาแล้ว นี่นะคะทุกคน หน้าเขาจะมีแตกๆนิดนึงนะ ผิวเขาจะมีความกรอบนะคะ แม่มิ้วลองชิมแล้วเขาจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ถ้าอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะ จะได้แบบนี้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบที่อบในเตาอบนะคะ ใครมีเตาแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลย ใช้เตาอบนะคะ ตัวคุกกี้ก็อย่างที่เห็น เขาจะแบนกว่า น่าจะไม่กรอบ เนื้อจะเป็นเนื้อซอฟต์คุกกี้มากกว่านะคะ ได้แบบนี้เลย อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำง่ายแนะนำให้ลองไปทำกินกันดูนะ ใครทำได้แบบไหนก็มาคอมเมนต์บอกกัน แม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ